สปอร์ตมีเดียเซตสื่อจากอิตาลีรายงานว่าอาเนสล็อตต้องการคว้าตัวเทิร์นคูปะไมเนอร์กองกลางของอตาลันตาเข้ามาเป็นดีลแรกของเขาที่ลิเวอร์พูล สล็อตเตรียมย้ายจากเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลแทนที่เยอร์เก้นคล็อปในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากทั้งสองสโมสรบรรลุข้อตกลงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าคูปะไมเนอร์เป็นเป้าหมายแรกที่สล็อตอยากดึงเข้าร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อเข้าสู่ตลาดซื้อขายที่จะถึงนี้ ยูเวนตุสจะเป็นคู่แข่งหลักของลิเวอร์พูลโดยยักษ์ใหญ่แดนพิซซ่าก็สนใจดึงตัวมิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้เช่นกันซึ่งมีการระบุว่าอตาลันตาประเมินค่าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีเอาไว้ที่ราว ห้าสิบ ล้านปอนด์ คูปไมเนอร์มีโอกาส reunion กับสล็อตอีกครั้งหากย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยร่วมงานกันที่อาแซดเอามาในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ในฤดูกาลนี้คูปะไมเนอร์ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจโดยทำไป สิบสี่ ประตูและแอสซิสต์ ห้า ครั้ง